มันเป็นรอยๆลากไป <laughs> นอน
อืม
เพื่อที่หอดรักกันไปหน่อยอาจจะนอนสองคืนสามคืนถึงก็ได้
โอ้มันเหลือสิ
ใช่ไหม เออ
มันเหลือคน
ลากไปแต่พี่มันเหลือ ไปเบิ่งสักกระแพงหน่อยสักกระแพงไงพระปู่แม่นเลยแหละนี่ปราสาทแถวน่ะ
เขาเขาเรียกหินเขาเรียกหินหินศิลาแรง
อ่า
ที่ว่าแข็งแรงมากเลยเนาะ
จ้าจ้า
ผมไปจับดูโอ้โห
อืม
แล้วก็ทาเป็นสีทองไว้
เขาเขาเอารถสิบล้อมาใส่ไปหลายครั้งนะเอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ต้องเอาลงไว้คืนเอาไปรถออกบ่ได้รถดับ
หินศิลาแลงอันเดียวกัน
อ๋อหินเถอะหินหินนั่นบ่ครับ
รถไปบ่ได้ จ้า ก็เลยเอามาไว้คืนเอาไปเอารถสิบล้อมาใส่เลยนะ
อ๋อ ก็ใส่ไปไม่ได้ยกไม่ขึ้น
ไปไม่ได้ เออ
โอ้ว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
เนี่ยแต่ร้อยพระบาทมันยังจะเอาหลายครั้งนะ อาจารย์อยู่
ครับ
หมายถึงว่า
มันเอารถสิบล้อมามันจะเอาเครื่องตัดเอาอะ
ก็ไม่ได้
มันจะเอาตัดทางเออคนไทยไม่กล้าเอาคนไทยมันเอามามันจะเอาขึ้น
คนคนไทยหรือเขมรครับ
คนไทยเฮ้านี่แหละ
อ๋อ
มันก็ทรงนอกเลยล่ะ
อ๋อ
มันสิตัดเอาร้อยพระบาทเนี่ย
ตักบ่ได้
แต่มัน ตัดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้มันก็
เฮ็ดบ่ได้กลับคืน
ผมมันมันก็แปลก
แต่อาจารย์มาอยู่นั่นมันตั้งหลายครั้งเลยนะนั่นร้อยพระบาท เอาแต่เครื่องเอาแต่ยังมาได้มันเอาเลยเลย
ครับ
แต่ว่ามันเอาไม่ได้มันก็กลับ
มันสิแซ่เอาเลยบ่ มันสิแซ่เอาเลยบ่
เออ
ออกทางไกลมันเป็น
วายมันตัด
ตาวัน
ตัดตัดแล้วมัน
เจาะลงไปลงกัน
มันก็ตัดออกแล้วแค่ออกทีนี้ก็ก็ตัดล่างได้
แล้วเขาเอาไปขายเมืองนอกโอ้จะว่าจะว่าคนเขาเอานะครับ
มัน อืม
ไอ้ผมไปผมไปเห็นเนาะ
หลายหลายสิบล้าน
เออ
ผมก็เอ๊ะผมคิดว่าเอ๊ะนี่
มันจะตัดเอา
คืออีหยังอีหยังเนาะครับว่าผมผมผมเห็นนะครับหินศิลาแรงนะครับ
อืม เออ
ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ไปส่องเบิ่งครับ
อืม
ก็เห็นเป็นเลขเจ็ด
อืม
ตัวเดียวครับแล้วก็ฟังที่ก็เป็นเลขไอ้อย่างว่าผมก็ลืมแล้วครับที่ผมถ่ายคลิปไว้
อาจารย์เอาสีทองไปทา
เลขสี่เนาะ ฟังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ทาไปเอาไปทามันก็สีดำนั่นแหละ อาจารย์เอาสีทองไปทา
อ๋อที่แรกเป็นสีดำนะครับ
สีดำอาจารย์เอาสีทองไปทาแม้แต่รอยพระบาทพอโยมบางคนว่าอาจารย์
ให้ให้ให้มัน ให้มันดูสวยงามขึ้น
เอาสีมาทามันจะสวยกว่าไว้ธรรมดาอย่างนี้ ฝนตกใจนะใจ
แสดง ว่ามีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นั่นบ่ครับ
แม่น
มีมานานครับ
หลายพันเป็นพันพันปีพุ่นแล้ว
พร้อมๆกันกับรอยพระพุทธบาทนะครับเนาะ
พันกว่าปีไม่งดรอยพระบาทนานกว่า
ไอ้
อืม
อันนั้นมันสองพันกว่าปี
อ๋อ
พุทธเจ้าเสด็จมาคือว่าตอนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้หกสิบองค์ พระองค์คิดว่าเออพอที่เผยแผ่พุทธศาสนาได้แล้ว ตรัสให้ภิกษุทั้งหลาย ไปในทิศต่างๆเพื่อนำพุทธศาสนาคำสอนของพระองค์ที่ได้ตรัสรู้แล้วนี้ไปสู่จิตใจของประชาชน
บ้านใดเนาะนี่เนาะ
อัญญาโกณฑัญญะก็ไปบ้านท่านอา
บ้านใดประมาณนี้
ชชิก็ไป
จังนี้
โมคคัลลานะก็ไปอีกทางหนึ่งนี่ไปแยกย้ายกันไปนะ
แต่ว่าโอมโกคือไก่ปวดมันบ่น่าสวรรค์เลย
ทีนี้
เสียงจังซี่มัน
พระพุทธเจ้าตรัสเองว่า
มันแบบมันโอโกต้องดังแฮงกว่า
ส่วนพระองค์เองจะไปชมพูทวีป
ถ้าบ้านเฮาต้องดังแห้งนี่เนาะ
ดังแฮงแล้ว
หรือไปที่
อยู่นี่มันมีแต่เสียงมากระทบแต่ลงมัน
เอ่อเอ่อไปชมพูทวีป เพราะว่าที่พระองค์เรียกว่าชมพูทวีปเพราะในภาคเรานี้ตั้งแต่พม่ามานี้
นิมนต์ก็บ่อยากรับปานใดข่อยนะ
มันเป็น ดินแดนที่มีต้นหว้าเยอะ
ของไปป่วยแน่เจ้เข้าไปนี่มึงหงายทวนแท้
จึงพุทธเจ้าจึงเรียกว่า ถิ่นนี้มีต้นหว้าเยอะ
จำเป็นมากก็ต้องรับ
เรียกว่าชมพูทวีป
อืม
ธรรมศาสตร์นะ
พุทธเจ้าก็เสด็จมามาทาง เข้ามาทาง ลังศรีลังกาออกจากศรีลังกาเข้ามาพม่า ออกจากพม่าเข้ามาไทยมาไทยก็คือเข้ามาทางเชียงใหม่ ชื่อแต่ก่อนไม่ใช่เชียงใหม่ แล้วพระองค์ก็ประทับรอยพระบาทที่ดอยสุเทพตอนนั้นยังไม่ชื่อดอยสุเทพชื่ออะไรก็ไม่รู้มันยาวอาจารย์จำไม่ได้ ทีนี้พระองค์บอกว่าต่อไปนะตรงนี้จะเรียกว่าดอยสุเทพ พระเจ้าอโศกบอกว่าพระองค์คือประทับไว้บนป่าทั้งสี่ ยังไม่เจริญ พระเจ้าบอกว่าต่อไปนะ ตรงนี้จะเจริญ จะเป็นวัดด้วย องค์ก็ประทับรอยพระบาทไว้แล้วก็มุ่งหน้ามาสุโขทัย มาถึงสุโขทัยก็ ตอนนั้นสุโขทัยยังไม่เป็นสุโขทัยยังเป็นบ้านเล็กๆอยู่พระเจ้าอโศกว่าโอ้ย พงมาไหนแม่แม่ไปที่เมืองใหญ่ๆเล่า พอมาที่เมืองเล็กๆตรงนี้มีแต่บ้านระย่อมระย่อมบ้านเล็กๆ พุทธเจ้าบอกว่าตรงนี้นะพระราชสมภารตรงนี้คงจะเจริญต่อไปอ่ะ ชื่อว่าสุโขทัยเป็นเมืองหลวงของสยามด้วย จะเป็นเมืองหลวง พระองค์ก็ แต่แม่ประทับรอยพระบาทไว้ที่นั่น รู้มาถึงราชบุรีลพบุรีมาถึงนั้น พระองค์บอกว่าจะเข้าเขต เขมรแล้ว หรือเรียกว่ากัมพูชา พระองค์ก็ประทับรอยพระบาทไว้ตรงนั้นอีกก็พระเจ้าอโศกก็ตรัสอีกว่า มีแต่บ้านเล็กๆเลยพระองค์บอกไม่นะต่อไปเป็นของสยามนะนี่ ต่อไปจะชื่อว่า จังหวัดสระบุรี
อืม
พุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น
จังหวัดสระบุรีรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนั้นเนาะ
เออ นั่นแหละ
วัดพระพุทธบาทผมเคยไป ทำบุญอยู่ครับ
ทีนี้ก็มาเรื่อยๆมาตามเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พวกเราเหยียบย่ำเข้ามาในทาง ดินแดนของเขมรทั้งหมด แล้วก็ประทับรอยพระบาทไว้ที่เขาใหญ่ แต่ทุกวันไม่มีใครปรากฏเห็น องค์ก็ทับไหว แล้วก็มุ่งหน้า มาทางละหานทราย ตอนนั้นพระองค์ลุ่งยังไม่มี กูขันก็ยังไม่เป็นคู่ขัน เป็นบ้านเล็ก แต่มากรุงนี้เป็นอำเภอของเขมร อยู่ที่นี่ ดังนั้นสมัยนั้น ไม่ค่อยสร้างอะไรนอกจากสร้างปราสาทเท่านั้นตรงนี้ไม่ได้สร้างปราสาทได้สร้างปราสาทอยู่ ไอ้โน่นไอ้ที่ สระกำแพงใหญ่แถวปรางกู่แถวนี้แต่ว่า มันหลังพุทธเจ้า ปรินิพพานไปแล้ว พันกว่าปีอ่ะ เออจึงสร้างพวกพนมรุ้งพนมรุ้งก็พันกว่าปีเท่านั้น อ่าแล้วก็ปราสาทสระกำแพงน้อยกำแพงใหญ่นี่ก็เป็นหลานของ พระเจ้า <coughs> อะไรลืมชื่ออีกแล้ว แกลืมนึก อ่า พอดีแบ่งให้น้องเขา ปกครองเขาวิหารน้องต่อเขาเลย อ่าแล้วก็ ปราสาทปรางกูก็ให้พวกลูกพวกหลานปราสาท ทีขอปราสาทห้วยทับทัน ปราสาทห้วยทับทันนี่สร้างใจ หลานเขากระดูกหลาน กับผาแดงนางไอ กระดูกเอาไว้ที่นั่น
แสดงว่ามีแต่ของเขมรเฮ็ดหมดเลยบ่ครับ
ครับของเขมรทั้งนั้น
ฮอดลพบุรีพุ่นแล้วบ่
อ่าพระกำแพงใหญ่
ที่มาพุ่นแล้ว
ก็เป็นน้องคนที่สามปกครอง
หอดพี่ไม้หอดพี่ไม้
ปราสาทกำแพงใหญ่ ปราสาทกำแพงน้อยก็เป็นหลาน
เขตเขมรหอดพี่ไม้
ไทยเฮามายึดเขาตัว แต่คือเรื่องปักใต้ต้นแยกดินแดนบ่
อ๋อไทยไม่ยึดเอาถึงที่เลยนี่
โอ้ยไทย
และพุทธเจ้าก็ตรัสบอก
ไทยจริงๆน่ะมันมีแค่จักจังหวัดภาคกลางน่ะ
พระเจ้าอโศกว่าตรงนี้นะ
ทั้งเหนือก็เป็นลาวอีสานก็ลาวทั้งนี้ก็เขมร
เดี๋ยวนี้เป็นก็ให้ลูกให้อะไรอยู่ข้างบน อยู่ปากถ้ำแล้วก็เข้าไปผูกเอวเชือกยาวๆเป็น ยาวหลายหลายเส้นน่ะนี่ก็ผูกเอวเพื่อกันลืม อ่ายังไงก็ให้ลูกทางนี้ดึงขึ้นมาถ้าเห็นนานเกินปกติให้ดึงเวลาดึงก็ได้จะเชือกมาแต่ว่าคนไม่เห็นจนกระทั่งทุกวัน เขาจึงเรียกว่าตาปาด
ตาปาด
เออทางโน้นก็เป็นตาเตี้ยตาเตี้ยนี่ก็เข้าไปหาเตาหาตะภาพน้ำเหมือนกันเข้าไปในถ้ำเนี่ยจะเอาจับออกมาไปเอาไปขาย ก็หายเหมือนกัน ผูกเชือกผูกเอวเข้าไปเหมือนกันว่างั้น
ทำ
เอาอาหารไปส่งบนที่
ทำตรงเดียวกันกับที่
ฮะ
อาหารไม่ส่ง
ก็นี่แหละมัน
อ๋อทำเดียวกันเลย
มาแล้วตัวนี้ มาหน่อยโหดจิ
มีหลวงพ่อ มาจากอุบล <coughs> แกเดินมา แกบอกว่า อาจารย์ผมขอเข้าถ้ำหน่อย บอกอุ้ยถ้ำสกปรกนะแล้วก็ ไอ้ของมีพิษมีเยอะเลย งูจงอางมีเยอะเลย บอกว่าอยากหรอกขึ้นมา ผมสีเข่าขึ้นมาผมเตรียมของมาหมดแล้วกระสอบกระสานเน้นหน่อยๆตัวหนึ่งนำ เพิ่งก็ลากกราบเลยเพิ่งก็ไป ที่นี่บอกว่าหลวงพ่อถ้ายังไงก็ มาบอกหน่อยแล้วไปถึงไหน หายไปสองสามเดือน กลับมา อ้าวในหน่อยก็มา เป็นไง หายไปสองสามเดือน ผมเข้าไปเจ็ดวันเจ็ดคืนทะลุเดชอุดมไปออกอยู่เดชอุดม โอ้ย ในหน่อยบอกว่า เท่ากับองค์มังกรนี่ไม่รู้อะไรดำปิ๊กเลย
ยัง
ผมนั่งใส่หลวงปู่เขาบอกว่า อย่าพูดนะเณร ถ้าเจออะไรก็ตามห้ามพูดเด็ดขาด เณรบอกว่าผมนั่งสมาธิอยู่บนท่อนไม้ดำๆแต่นั่งไปนั่งมาทำไมมันอุ่นๆวะ ก็เลยเอามือค้ำๆดูเฮ้ยมันมีเกล็ด เรา ใส่ใส่งูเนี่ยงูใหญ่แหละ มังกรนะ <coughs> ไม่เห็นหัวไม่เห็นหางเณรบอกไม่รู้หางอยู่ตรงไหนมันยาวมาก มันยาวมาก จะพูดก็ไม่ได้จะเรียกหลวงปู่หลวงปู่ก็ห้ามพูดเด็ดขาดเข้ามาเห็นอะไรก็ห้ามพูด หน่อย กลับมาเพิ่นก็มาทั้งสองละอีก
อันนี้ด้นหรอบ่ครับหลวงปู่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
มันกลับห้าสิบหกปีแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ หลวงปู่น่ะกับเณรน้อยก็ยังอยู่ครับ
ไม่ทราบเลยตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเจอกันเลยหายไปเลย แกมาบอกแล้วแกก็หายไปเลย
สองสามเดือนบ่ครับ
สามเดือนหายไปทีนี้แกจึงโผล่หน้ามา
อืม
บอกว่าเข้าไปแค่เจ็ดวันเจ็ดคืนแค่นั้นทะลุเดชอุดมไปออกอยู่เดชอุดม ผมก็เลยไหนๆก็หลวงพ่อบอกว่าให้กลับมาบอกผมก็เลยต้องกลับมา มาบอก
แต่แต่ว่าเพิ่นเข้าไปน่ะสองคนน่ะแค่เจ็ดวันเจ็ดคืนแต่ว่าจริงๆแล้ว
นะ
สองถึงสามเดือนอยู่นี่
มันบ่ว่าสามเดือนคือเพิ่นไปอยู่บ้านเพิ่นพุ่น
บอก สอง เพิ่นจักไปตอนไหนแน่ทีนี้เพิ่น เพื่อที่มาบอกสามเดือน
อ๋อครับ
เพิ่นเข้าไปเนี่ยแค่เจ็ดมื้อเจ็ดคืน ทะลุเดชอุดมเหมือนกัน แต่เพิ่นคือไปอยู่ไสโอ้ก็ไปเรื่อยๆขึ้นมาผมก็เลยคิดโอ้อาจารย์บอกว่าถ้าเข้าไปยังไงก็ให้มาบอกผมก็เลยมา บอกว่าโอ้หายไปตั้งสองสามเดือนนะหลวงปู่
บ่แม่นเราเป็นเทพบ่
ทีนี้เราก็มาบอกเราเอากระสานไปหุง หม้อหน่อยเพิ่นขนาดนี้แหละหม้อ เข้าหม้อน้ำแล้วก็เอาเครื่องของแห้งเข้าไปแบบพวกปลาแห้งพวกพริกป่น ไปไปชั้นในข้างใน
ว่าขอขอตัวก่อนไปกินยา
อืม
ครับ
ไปโชคดีจ้ะ
ไปกินยา